การประเมินเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่ 4 ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาว PHATTHARASUDA อนุหวัน ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านทาป่าเปา ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่ 4 นางสาวชันวรัตน์ ปัญญามณีสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทาป่าเปา ศึกษานิเทศก์ เมธินี โนโชติ และนางสาวสายสมร จายจง ครูโรงเรียนบ้านทาป่าเปา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยมุ่งเน้นให้เด็กปฐมวัยลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ผ่านการไตร่ตรองจากกระบวนการสร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่ที่เชื่อมโยงความรู้จากประสบการณ์เดิม เด็กได้เผชิญกับสถานการณ์และหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เด็กได้นำความรู้ที่ได้รับมาสร้างเป็นความรู้ใหม่ โดยครูจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อและอำนวยความสะดวกให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย
สอง สาม สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กับกินผลไม้ มะม่วงมะละกอ ฝรั่งอร่อยดีจัง สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กับกินผลไม้ มะม่วงมะละกอ ฝรั่งอร่อยดีจัง อ่ะ ปรบมือเก่งให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย เราได้ร้องเพลงสวัสดีฤดูร้อนไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามว่าเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนมีอะไรบ้าง อ่ะ เด็กๆคนไหนอยากตอบบ้างยกมือขึ้น ถ้าเด็กๆอยากตอบ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามว่าเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนมีอะไรบ้าง อ่ะ คนไหนจะได้ตอบ เอามือกอดอก อ่ะ คนไหนจะได้ตอบต้องนั่งนิ่งๆ อ่ะ น้องภูพิงคะ น้องภูพิงยกมือขึ้น เครื่องแต่งกายในฤดูร้อนที่น้องภูพิงคิดว่ามีอะไรบ้างคะ
มีหมวกค่ะ
มีหมวกใช่ไหมคะ น้องภูพิงบอกว่าเครื่องแต่งกายของน้องภูพิงมีหมวกใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคำตอบของน้องภูพิงลงไปตามชื่อนะคะ ต่อไป น้องนโมล่ะครับ น้องนโมบอกว่ามีอะไรคะ กางเกง กางเกงเป็นยังไงคะ กางเกงอะไร ขาสั้นหรือขายาว ขาสั้น เราใส่กางเกงขายาวได้ไหมเอ่ย เพราะมันรู้สึกอะไร รู้สึกร้อน เราต้องใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะ น้องนโมตอบว่ากางเกงอะไร ขาสั้น ต่อไป น้องทับทิมยกมือขึ้น น้องทับทิม เครื่องแต่งกายในฤดูร้อนของน้องทับทิมคืออะไรคะ
เสื้อกล้ามค่ะ
เสื้อกล้ามใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่ค่ะ
เสื้อกล้าม น้องทับทิมบอกว่าเสื้อกล้าม ต่อไป น้องจ๊ะจ๋า ซึ่งเครื่องแต่งกายของน้องจ๊ะจ๋าคืออะไรคะ คืออะไรคะ อะไรเอ่ย ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก อะไรคะ เพื่อนตอบไปแล้ว หมวก กางเกงขาสั้น เสื้อกล้าม น้องจ๊ะจ๋าตอบว่าอะไรเอ่ย ตอบว่าอะไรคะ กางเกงเพื่อนตอบไปแล้ว กางเกง เสื้อ หมวก มีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้ใส่ คิดดูสิ หมวกก็ใส่ไปแล้ว กางเกงก็ใส่ไปแล้ว เสื้อใส่ไปแล้ว เพื่อนๆช่วยน้องจ๊ะจ๋าตอบได้ไหมเอ่ย อะไร
แว่นตา
แว่นตา น้องบิ๊กไว้บอกว่าแว่นตา เก่งมากเลยค่ะ แว่นตาช่วยอะไร ช่วยบดบังอะไร แสงแดดที่มันจะอะไร เข้าตาเราใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ต่อไป น้องหยก น้องหยกคิดว่าอะไรอีกคะ น้องหยก อะไรคะ รองเท้า รองเท้าเป็นยังไง รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะใช่ไหมเอ่ย รองเท้าแตะใช่ไหมคะ ใส่รองเท้าผ้าใบได้ไหมหน้าร้อน
ไม่ได้
มันก็จะรู้สึกอะไร ร้อนใช่ไหม ร้อนอึดอัดใช่ไหมคะ ทีนี้น้องปรางล่ะคะ คิดว่าอะไร เขาใส่ไปแล้วเสื้อ กางเกง รองเท้าแตะ หมวก แว่นตา น้องปรางจะใส่อะไรเอ่ย มีอีกไหม
กระโปรง
อ่ะ กระโปรงที่มันเป็นขาสั้นหรือขายาว ผู้หญิงก็สามารถใส่กระโปรงได้ใช่ไหมคะ เพราะผู้ชายก็ตอบไปแล้วว่า มีกางเกงขาสั้นใช่ไหมคะ เราเป็นผู้หญิงเราก็ใส่กระโปรงขาสั้นใช่ไหม กระโปรงสั้นๆ ทีนี้ปรบมือเก่งให้ตัวเองหน่อยที่สามารถตอบคำถามได้ว่าเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนเราเนี่ยมีอะไรนะ เสื้อกล้าม อะไรนะ รองเท้าแตะ กางเกงขาสั้นช่วยคุณครูตอบหน่อย อะไรอีกคะ หมวกใช่ไหมจ๊ะจ๋าหมวกอะไรอีก แว่นตา ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูปลายฟ้ามี เครื่องแต่งกายในฤดูร้อน มาให้เด็กๆได้ดู จะมีเหมือนที่เด็กๆบอกไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูปลายฟ้าจะเอาเครื่องแต่งกายมาให้เด็กๆดู เครื่องแต่งกายของคุณครู มีอะไรบ้างนะที่คุณครูนำมา เด็กๆคะอันนี้คืออะไรคะ หมวกเป็นเครื่องแต่งกายในฤดูอะไรคะ ใส่หมวกใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะขอตัวแทนเด็กๆออกมา ถือหมวกให้คุณครูดูหน่อยถืออุปกรณ์เครื่องแต่งกายในฤดูร้อน น้องนโมออกมาเลย ใส่ให้เพื่อนๆดูเลย ทีนี้ต่อไป อะไรคะ อันนี้อะไรคะ กางเกงขาสั้น เดี๋ยวให้น้องเด็กกี้ออกมาน้องเด็กกี้ออกมาถือไม่ได้ใส่ก็ได้ถือไว้ที่แนบไว้ที่เอวของตัวเองว่าใส่กางเกงอยู่ เพื่อนกำลังแต่งกายละต่อไป น้องปางมาน้องปางเสื้ออะไรคะเด็กๆอ๋อน่ารักไหมเนี่ย ให้น้องปางถือใส่กำลังเพื่อนกำลังใส่อะไรบ้างลูก
ใส่หมวกใส่กางเกงขาสั้น
ใส่อะไร
ใส่เสื้อกล้าม
ใช่แล้วใส่เสื้อกล้าม ทีนี้ ให้อีกคนนึงออกมา น้อง ภูพิงออกมาน้องภูพิงกำลังใส่อะไรอยู่ เด็กๆคิดว่าน้องภูพิงกำลังใส่อะไรอยู่คะหน้าทางนู้น ไปยืนทางนู้นไปยืนทางนู้นค่ะยืนข้างน้ำโม น้องภูพิงใส่อะไรข้างเด็กกี้ เนาะใส่กระโปรงใช่ไหมคะ ก็เป็นเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนใช่ไหมคะ แล้วใครอีก ผู้ชายก็ใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะ ทีนี้ทุกคนก็ใส่เครื่องแต่งกายในฤดูร้อนหมดเลย ทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆกลับไปนั่งที่เพราะเด็กๆได้รู้แล้วว่าเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ปรบมือเก่งให้ตัวแทนของเราหน่อยเก่งมากที่ออกมา คุณครูก็ได้ให้เด็กๆดูไปแล้วว่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนเนี่ย มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ทีนี้ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำกิจกรรมต่อไปนะโมอยากทำกิจกรรมไหมคะ ใครอยากทำกิจกรรมต่อไปบ้างยกมือขึ้น กิจกรรมต่อไปก็คือ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย ทำกิจกรรมโดยที่เนรมิตเครื่องแต่งกาย ฤดูร้อนของตนเองก็คือของแต่ละทีมจะมีทีมผู้ชายกับทีมผู้หญิง ทีมผู้หญิงก็จะได้ทำก็จะได้อะไร ตัดฉีกตัดปะเสื้ออะไร เสื้อกล้ามใช่ไหมเอ้ยตัดปะเสื้อกล้ามใช่ไหมคะ ผู้ชายก็จะได้ฉีกตัดปะ กางเกงขาสั้น อยากทำไหมเอ่ย เพราะว่าเด็กๆบอกว่าอยากที่จะอะไรทำประดิษฐ์เสื้อใช่ไหมคะอยากที่จะประดิษฐ์เสื้อ อยากที่จะประดิษฐ์เครื่องแต่งกายของตัวเอง โอเคค่ะเอามือลงได้ นั่งตัวตรง ทีนี้ ถ้าเด็กๆอยากทำเดี๋ยวเราลองไปทำกันดีกว่า เด็กๆ เด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะกางเกงขาสั้นที่เด็กๆจะได้ลงมือทำใช่ไหมคะเด็กๆจะได้ลงมือทำก็คือเด็กๆจะได้ใช้อะไร เขาเรียกว่าอะไร
ใช้กระดาษ
กระดาษอะไรคะ
กระดาษแปะ
กระดาษสีใช่ไหมคะ กระดาษสีหลากสีเพื่อที่จะเอามาติดปะ เชฟ เพื่อจะเอามาติดปะ อะไรครับ ติดปะอะไรครับ
ติดปะกางเกง
ติดปะกางเกงของเรา ประดิษฐ์กางเกงของเรา ต่อจากนั้นก็เราก็อะไร แต่กลุ่มอื่นก็จะได้ทำอะไร อีกกลุ่มหนึ่งก็จะทำอะไรคะ เสื้อกล้ามใช่ไหมเสื้อกล้าม เด็กๆ คนไหนอยากทำบ้างยกมือขึ้น ทีนี้เด็กๆต้องเงียบๆแล้วตั้งใจฟัง เด็กๆต้องเงียบๆในขณะที่เด็กๆใช้อุปกรณ์ เด็กๆสามารถ ใช้กรรไกรได้ใช่ไหมคะ เด็กๆเอากรรไกรไปอะไร ไปตัด เอากรรไกรไปทิ่มหรือว่าไปโดนเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ากรรไกรมันอันอะไร อันตรายใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆต้องใช้อย่างอะไร เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวัง ทีนี้เด็กๆต้อง ไม่เอาไปแหย่เพื่อน หรือว่าเด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะกรรไกรเป็นของมีคมใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆลงมือทำในขณะที่เด็กๆลงมือทำคุณครูก็จะเข้าไปช่วยและดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่เด็กๆนี้คุณครูก็จะแจกอุปกรณ์ให้แก่เด็กๆ เด็กๆ ลงมือทำเลยค่ะ เด็กๆ ทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้ สวยจังเลย ไหนดูหน่อยสิ ช่วยกันทำนะคะ อ้าว คนอื่นก็ทากาว ถ้าทากาวแล้วติดกระดาษ ไหนดูสิ กางเกงสวยจังเลย โอ้ มาดูเสื้อ เสื้อสวยมากเลย สีสันสวยงามเลย ตัดเลยค่ะ ตัดเลย ตัดเลย โอ้ สวย อ๋อ ติดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ติดเลยค่ะ ติดเลยค่ะ ติดทากาวติดเลยจ้าจ๋า
เอาแผ่นนี้แปะ เฮ้ยใหญ่เกิน แปะได้ เนี่ยกูนี่แปะได้ เสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บ
เราก็ได้ทำผลงานของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้เครื่องแต่งกายในฤดูร้อนของเด็กๆแล้ว ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของตัวเอง โชว์ผลงานของตัวเองให้เพื่อนๆดู กลุ่มที่หนึ่งลุกขึ้นเลยค่ะ ออกมานำเสนอผลงานให้เพื่อนๆดู ผลงานของตัวเองมีชื่อว่าอะไรคะ กลุ่มที่หนึ่งเสื้ออะไรคะ
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามแสนสวยใช่ไหมคะ เสื้อกล้ามแสนสวยไหมคะ
สวย
สวยงามเลย มีสีสันหลากสี พื้นหลังก็เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ เด็กๆช่วยเหลือกันในกลุ่มไหมคะ มีการแย่งอุปกรณ์กันไหมคะ
ไม่
สนุกไหมคะได้ทำกิจกรรมวันนี้
สนุกค่ะ
มันคืออะไรคะ
คือเสื้อกล้าม
มันคือเสื้อกล้ามมันเป็นเครื่องแต่งกายในฤดูอะไร
ร้อน
ฤดูร้อนใช่ไหมคะปรบมือเก่งให้กับกลุ่มที่หนึ่งหน่อยค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สองมาค่ะ ออกมาเลยค่ะ ออกมาเลยค่ะ ขยับไปตรงนู้นหน่อย นำเสนอเลยค่ะครูพิงกลุ่มที่สองคืออะไรคะ
คือ
คืออะไรคะ
กางเกงขาสั้น
โอ้กลุ่มที่สองเก่งมากเลยค่ะ มันคือกางเกงอะไรคะ
กางเก
กางเกงขาสั้น
งขา
สวยงามไหมคะ
สวย
หนูช่วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กางเกงขาสั้นเป็นลักษณะเป็นยังไงบอกคุณครูหน่อยสิ มีลักษณะเป็นยังไง มีขากี่ขาเนี่ย
มีสองขา
มีขาสองขาเพื่อให้เราสวมใส่ใช่ไหมคะ มันคือกางเกงขาสั้น ไว้ใส่ในฤดูอะไรคะเด็กๆไว้ใส่ในฤดูร้อนใช่ไหมคะ
ฤดูร้อ น
ปรบมือเก่งให้กับกลุ่มที่สองหน่อยค่ะ เยี่ยมยอดเลยกลับไปนั่งที่ค่ะ เราก็ได้ทำอะไร เครื่องแต่งกายในฤดูร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราได้อะไรเสื้ออะไรคะ
เสื้อ
กางเกง
กางเกงขาสั้น
สนุก
การนำเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ The Best Practice การส่งเสริมทักษะทางสติปัญญา โดยใช้ชุดเกมทางภาษา เพื่อพัฒนาความคิดรวบยอดของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านทาป่าเปา ขั้นที่ 1 Plan การวางแผนการดำเนินกิจกรรม กำหนดเป้าหมาย วางแผนการทำงาน วิเคราะห์สภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ศึกษาหลักสูตรปฐมวัย จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรม ขั้นที่ 2 Do การดำเนินการ ลงมือปฏิบัติงาน สร้างสื่อนวัตกรรมเกมทางภาษา เพื่อให้เด็กเรียนรู้แบบลงมือกระทำ สร้างเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลาย เหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการของเด็กปฐมวัย ขั้นที่ 3 Check การตรวจสอบ ตรวจสอบผลงาน ประเมินผลการจัดประสบการณ์ โดยใช้กิจกรรมเกมทางภาษา สังเกตผลการใช้กิจกรรม นำข้อบกพร่องจากการดำเนินกิจกรรมไปปรับปรุง พัฒนา และต่อยอด ขั้นที่ 4 Act การปรับปรุง ปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้นในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่เด็กปฐมวัย มีการปรับปรุงรูปแบบของกิจกรรมเกมทางภาษาระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ให้มีความน่าสนใจ ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนให้มากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานจากการจัดกิจกรรม นวัตกรรมเกมทางภาษา พบว่าเด็กปฐมวัยร้อยละ 90 มีพัฒนาการความก้าวหน้าทางด้านการใช้ความคิดรวบยอดที่สูงขึ้น การฝึกสอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา เพื่อเข้าแข่งขันการขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาลำพูนเขต 1 ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 เป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรมสร้างสรรค์ภาพด้วยการฉีกตัดปะปฐมวัย ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ระดับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอยขุนตาล รางวัลการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ระดับดีเยี่ยม ข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ภายในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความตระหนักถึงการทำกิจกรรมต่างๆ และมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ